กราบสวัสดีท่านวุฒิสมาชิกทุกท่านและวันนี้กราบผมประธานสภาตอนนี้เราอยู่ด่านอะไรไม่รู้ perk ที่เราเอามานะครับ perk ฝั่งซ้ายสุดนี้จะเป็นกับดักระเบิดนะตอนนี้เราเจอเป็น The Hag นะครับขวามือจะเป็นถอนฮุกนะครับของเจคพาร์คก็คือเราเอามาป่วนฆาตกรนั่นแหละนะครับตานี้แล้วก็ข้างล่างสุดจะเป็นพุ่งตู้นะครับแล้วก็ข้างบนสุดจะเป็นเมื่อปั่นไฟเสร็จนะก็จะเจอกับฆาตกรนาน5วินาทีแต่ว่าต้องอยู่ในระยะน่าจะ24เมตรหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดโหแล้วตัว
Okay.
The Hag นี่มันตัวเฝ้าด้วยนะครับถ้าเข้ามานะเราถึงว่ากับดักระเบิด โอ้โหแล้วตีกูโดนด้วยไง ตามไหมเนี่ย
โธ่ไอ้สำรวย
ระเบิดตายหาไปหนึ่ง ก็คือเราทำแบบนี้ฆาตกรหัวร้อนมากนะครับแบบกระทืบเครื่องแล้วแบบเครื่องระเบิดนะ หรือว่าพุ่งตู้หรือว่าแบบจะเป็นถอนฮุกอะไรอย่างนี้รอบทางนี้ฝั่งนี้คือแบบตรงนี้หนึ่งไม้นะ ตรงนี้อีกหนึ่งไม้ครับ แล้วก็แมทในแมทนี้อีกหนึ่งไม้โอเคหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้อ่ะในแมทนี้อีกหนึ่งไม้เป็น3แล้วก็4ในบ้านเล็ก จุกได้นานๆ โอเคเราวิ่งไปฝั่งที่มีไม้นะครับ คิดว่าจะเอาเราไหม เอาไล่เลยแล้วไล่เลย เฮ้ย แมนโอที ฝั่งนี้ไม่รู้ว่ามีไม้ไหม ใช้ไปหมดแล้ว โอ้เรามาผิดฝั่งเอ้ยถูกแล้วถูกแล้ว โดด โอ้โหยังจะตีโดนเงี้ย เดี๋ยวเราบังให้เพื่อน ตายแน่เลยครับ พยายามเก็บขอบแล้วนะ แต่ผมว่าคนนี้เขาก็เล่นแบบว่าเล่นดีอยู่นะฆาตกรอ่ะคือแบบว่าก็ไม่ได้เฝ้าแบบไม่ได้ยืนเฝ้าเลยเพราะว่ามันโอเคเขาดึงนะ ต้องวิ่งตามเพื่อนละ โอ้โหโอเค ไม่มีไม้เลยครับฝั่งนี้ โอเค เขาวิ่งตามเราไม่ทันนะเขาจะซ้ำเราตายเลยเรามา ฝั่งนี้กัน วนรอบไหนโอเควนรอบนี้ เขาตามเราแน่นอนครับเขาจะซ้ำเราตาย โอเค เอ้า หลงครับ อุ้ยได้อยู่ โอเคทุกคนเราปรับเปลี่ยน perk เล็กน้อยนะครับเพิ่มแค่แทงหลังเข้ามาโอเคท่านผู้ที่สมาชิกตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอยู่กับเพื่อนนะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะผมฆาตกร มาละ The Bite นะครับโอ้โหเอาเรื่องไหมล่ะมึงว่า แล้วปีนมากับเราละ แล้วปีนมากับเรา <laughs> อะไรวะเนี่ย วนครบรอบแล้วนะ เอ้ย โอ้โหเสียดาย เดี๋ยวเราสตัน โอ้โหไม่ทันครับทุกคนผมว่าจะไปแมนนี่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้ยหน้าต่างยัง กูแกล้งน้องเกินไปปะเนี่ย โอเคฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยไหนเขาจะอุ้มไหม น่าจะมาหกนี้ ไปห้องนั้นเหรอ โอ้ไม่ทัน มา เรียบร้อยไงเรียบร้อยไง
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
แล้วรู้ได้ไงวะ โอ้โหพุ่งตู้สตันไม้แล้วก็ไฟฉายไอ้เหี้ยโคตรปั่นอ่ะเดี๋ยวรอแทงหลังกูกับระเบิดแสงอ่ะแล้วก็ถอนฮุกรอได้เลยฆาตกร <laughs> โคตรป่วนฆาตกรอะตอนนี้โอเคเฟส2ไม่เป็นไรครับเราได้ป่วนฆาตกรอยู่แต่เราไม่ได้ปั่นเลยนะทุกคนดูดิ ภาพลื่นนะเอ้ยแต่แบบ ภาพสวยนะครับ โอ้โดนนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห แล้วไม้ใช้ไปแล้วด้วยโดดไม่ทันครับทุกคน กูตาย